พระอาจารย์กรุณาพูดถึงผลของการโกงกินงบประมาณแผ่นดิน กินบ้านกินเมืองหน่อยเจ้าค่ะ คนพวกนั้นจะเป็นยังไงคะ
เขาก็มืดมน นะ มืดมนชีวิตก็จะมืดมน จมอยู่ในสังสารวัฏที่หาทางออกไม่ได้ เขาไม่สามารถแสวงหาความสุข ที่วางใจลงได้เลยนะ นะเวลาที่เขามีลูกมีหลานเขาก็จะกังวลกับลูกกังวลกับหลานเพราะเขาเบียดเบียนคนอื่นไว้ นะ เวลาที่เราไปมีผลประโยชน์เราก็จะโคจรไปเรื่องกับ วนวงจรกับคนที่มีผลประโยชน์ด้วยกัน นะที่ใครที่มันอย่างเงี้ยนะ นะชีวิตนี้ก็ วางไม่สามารถวางใจลงกับอะไรได้เลยมีแต่ความกังวลระแวง นะกลายเป็นโรคประสาทเหมือนกันนะพวกนี้ นะกลายเป็นโรคประสาท เหมือนกัน นะ กรรมวิบาก ไม่สามารถวางใจลงได้ นะ มีแต่ความกังวล วางใจอยู่ เป็นอย่างนั้นเว้นแต่เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วมันทุกข์ นะ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนให้เรา นะเห็นตาม ความเป็นจริงในเหตุปัจจัยเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม นะเวลาที่ความโลภครอบงำเนี่ยใจมันจะมืด นะเวลาที่ใจมืดมันก็สามารถออกกลอุบายเบียดเบียนตนเองได้เบียดเบียนผู้อื่นได้ นะ